ห้า กุมภวัค หมวดว่าด้วยหม้อสมบัติ หนึ่ง ภัทรคตะเพทกะชาดก ว่าด้วยคนเขลาย่อมเดือดร้อนเพราะทำลายหม้อสมบัติ พระศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาประมวลชาดก ตรัสพระคาถาว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด นักเลงได้หม้อที่สามารถจะบันดาลให้สิ่งปรารถนาได้ทุกอย่าง เขาย่อมประสบความสุขตลอดเวลา ที่ยังรักษาหม้อนั้นไว้ได้ หนึ่งร้อยยี่สิบสอง เมื่อใดเขาเมาสุรา คะนองทำลายหม้อเสียก็เพราะความเมา เมื่อนั้นเขาจะเป็นคนเปลือยนุ่งห่มผ้าเก่า กลายเป็นคนโง่เง่าเดือดร้อนในภายหลัง หนึ่งร้อยยี่สิบสาม ผู้ใดโง่เขลา ประมาท ได้ทรัพย์แล้วใช้สอยไปทำนองนี้ ผู้นั้นย่อมเดือดร้อนในภายหลัง เหมือนนักเลงทำลายหม้อขุมทรัพย์ ภัทรคตะเพทกะชาดกที่หนึ่งจบ สอง สุปัตตะชาดก ว่าด้วยเมียพญากาสุปัตตะแพ้ท้อง กากราบทูลพระราชาถึงเหตุที่ตนกระทำความชั่วว่า หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ ข้าแต่มหาราช พญากาชื่อสุปัตตะ มีบริวารแปดหมื่นตัวแวดล้อม อาศัยอยู่ในกรุงพาราณสี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เมียพญากานั้นชื่อนางสุปัสสาแพ้ท้อง ต้องการจะกินพระกยาหารของพระราชาอันมีค่ามาก ที่พวกพ่อครัวปรุงแล้วในห้องเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบหก ข้าพระองค์เป็นทูตของกาเหล่านั้น ถูกพญากาส่งมาจึงได้มาณที่นี้ ข้าพระองค์จะกระทำความจงรักภักดีต่อเจ้านาย จึงได้จิกจมูกคนเชิญเครื่องสังเวยให้เป็นแผล สุปัตตชาดกที่สองจบ สาม กายนิพพินทชาดก ว่าด้วยความเบื่อหน่ายร่างกาย ฤาษีโพธิสัตว์เมื่อจะเปล่งอุทานจึงกล่าวว่า หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด เมื่อเราถูกโรคภัยอย่างใดอย่างหนึ่งเบียดเบียนอยู่ ได้รับทุกข์อย่างแรงกล้า ร่างกายนี้จึงซูบซีดโดยฉับพลัน เหมือนดอกไม้ตกอยู่ในทรายกลางแดด หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ร่างกายอันไม่น่าพอใจกลับเป็นสิ่งที่น่าพอใจ ไม่สะอาดกลับเข้าใจว่าเป็นสิ่งที่สะอาด เต็มไปด้วยซากศพนานาชนิด ปรากฏเป็นที่น่าพอใจแก่ผู้ไม่เห็นความจริง หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า น่าติเตียนนัก ร่างกายอันเปื่อยเน่ากระสับกระส่าย น่าเกลียดไม่สะอาด มีความเจ็บป่วยเป็นธรรมดา ที่หมู่สัตว์พากันมัวเมาหมกมุ่นอยู่ แล้วทำทางที่จะเข้าถึงสุคติให้เสื่อม กายนิพพินทชาดกที่สามจบ สี่ ชัมพุขาทกะชาดก ว่าด้วยสุนัขจิ้งจอกอยากกินลูกหว้า สุนัขจิ้งจอกตัวหนึ่ง ต้องการจะลวงกากินลูกหว้าแซงสรรเสริญกาว่า ร้อยสามสิบ ใครนั่นมีเสียงหยดย้อยยอดเยี่ยม กว่าสัตว์ที่มีเสียงไพเราะทั้งหลาย จับอยู่ที่กิ่งต้นหว้า เจรจาด้วยสำเนียงอันน่าพอใจคล้ายลูกนกยูง กาสรรเสริญตอบสุนัขจิ้งจอกว่า ร้อยสามสิบเอ็ด กุลบุตรรู้จักสรรเสริญกุลบุตรด้วยกัน นี่ท่านเป็นผู้มีผิวพรรณเช่นกับลูกเสือโคร่ง เชิญท่านบริโภคเถิดเพื่อน เราจะให้ลูกหว้าสุกแก่ท่าน เทวดาโพธิสัตว์เห็นกากับสุนัขจิ้งจอกกล่าวยกย่องกันตามที่ไม่เป็นจริง จึงกล่าวว่า ร้อยสามสิบสอง เราเห็นมานานแล้ว คนที่มาประชุมกันพูดเท็จสรรเสริญกันเอง คือกากินอาหารที่เขาคายแล้ว สุนัขจิ้งจอกกินซากศพ ชัมพุขาทกะชาดกที่สี่ จบ ห้า อันตชาดก ว่าด้วยที่สุดสามอย่าง กาตัวหนึ่งต้องการจะลวงสุนัขจิ้งจอกกินเนื้อ จึงกล่าวว่า ร้อยสามสิบสาม พญาเนื้อลำตัวของท่านเหมือนพญาโคอุสภะ การเยื้องกลายของท่านดุจพญาราชสีห์ ข้าพเจ้าขอนอบน้อมท่าน ข้าพเจ้าจะได้อะไรบ้างเล่า สุนัขจิ้งจอกได้ฟังดังนั้น จึงกล่าวว่า ร้อยสามสิบสี่ กุลบุตรรู้จักสรรเสริญกุลบุตรด้วยกัน นี่พ่อกาผู้มีสร้อยคองามเหมือนนกยูง เชิญท่านลงจากต้นละหุ่งเถิด รุกขเทวดาโพธิสัตว์เห็นกิริยาของกากับสุนัขจิ้งจอกจึงกล่าวว่า ร้อยสามสิบห้า บรรดามฤคชาติทั้งหลายสุนัขจิ้งจอกเป็นสัตว์ที่เลวที่สุด บรรดาปักษีทั้งหลาย กาเป็นสัตว์ที่เลวที่สุด และบรรดารุกขชาติทั้งหลายต้นละหุ่งเป็นต้นไม้ที่เลวที่สุด ที่สุดสามอย่างมาประจวบกันเข้า อันตชาดกที่ห้าจบ หก สมุททชาดก ว่าด้วยสมุทร เทวดาโพธิสัตว์ประจำสมุทรเห็นกิริยาของกาจึงกล่าวว่า ร้อยสามสิบหก นี่ใครหนอเที่ยวบินเวียนวนอยู่รอบทะเลน้ำเค็ม คอยห้ามหมู่ปลาและหมู่มังกรอยู่ จึงเดือดร้อนอยู่ในเกลียวคลื่น กาน้ำได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า ร้อยสามสิบเจ็ด ข้าพเจ้าเป็นนกชื่ออนันตปายี ปรากฏไปทั่วทุกทิศว่า เป็นผู้ไม่รู้จักอิ่ม ต้องการจะดื่มสมุทรสาครอันเป็นเจ้าแห่งแม่น้ำลำธาร เทวดาประจำสมุทรได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า ร้อยสามสิบแปด ห้วงน้ำใหญ่นี้นั้นจะลดลงหรือเต็มอยู่ก็ตามที ที่สุดแห่งน้ำห้วงน้ำใหญ่นั้นที่บุคคลดื่มแล้ว ใครๆก็รู้ไม่ได้ ได้ยินว่าสาครอันใครๆไม่อาจดื่มให้หมดสิ้นไปได้ สมุททชาดกที่หก จบ เจ็ด กามวิลาปชาดก ว่าด้วยผู้เพ้อถึงกาม บุรุษผู้ถูกเสียบอยู่บนปลายหลาวเห็นกาบินมาทางอากาศ เรียกกามาเพื่อจะส่งข่าวถึงภรรยาสุดที่รัก จึงกล่าวว่า ร้อยสามสิบเก้า นกผู้มีปีกเป็นยานพาหนะบินได้สูง ขอท่านช่วยบอกภรรยาของข้าพเจ้า ผู้มีขาอ่อนประดุจลำต้นกล้วยให้ทราบด้วย เมื่อนางไม่รู้จักรอคอยข้าพเจ้าเป็นเวลานาน ร้อยสี่สิบ นางเองเป็นคนโหดร้าย ยังไม่รู้ว่า หลาวนี้เขาปักไว้ เพื่อเสียประจานข้าพเจ้าก็จะโกรธ ความโกรธของนางย่อมทำให้ข้าพเจ้าเดือดร้อน แต่หลาวในที่นี้ไม่ได้ทำให้ข้าพเจ้าเดือดร้อนเลย ร้อยสี่สิบเอ็ด หอก เกราะ และแหวนวงเล็กๆที่ทำด้วยทองเนื้อห้า อันหนึ่ง ผ้าแคว้นกาสีอันมีเนื้อละเอียด ข้าพเจ้าได้เก็บไว้ที่หัวนอน ขอนางผู้มีความต้องการด้วยทรัพย์ จงยินดีด้วยทรัพย์ที่มีประมาณเท่านี้เถิด กามวิลาปชาดกที่เจ็ด จบ แปด อุทุมพรชาดก ว่าด้วยลิงหลอกลิงด้วยผลมะเดื่อ ลิงใหญ่หน้าดำตัวหนึ่งคิดจะลวงลิงเล็กเพื่อยึดที่อยู่ จึงกล่าวกับลิงเล็กว่า ร้อยสี่สิบสอง ต้นมะเดื่อต้นไทร และต้นมะขวิดเหล่านี้มีผลสุก เจ้าจงออกมากินเถิด จะยอมตายเพราะความหิวทำไม ลิงเล็กๆเชื่อแล้วไป แต่ไม่ได้อะไร จึงกลับมาพบลิงใหญ่แล้วคิดจะลวงลิงใหญ่นั้นบ้างจึงกล่าวว่า ร้อยสี่สิบสาม ผู้ใดอ่อนน้อมต่อผู้ใหญ่ ผู้นั้นย่อมเป็นผู้อิ่มหนำสำราญ เหมือนข้าพเจ้าได้กินผลไม้สุกจนอิ่มหนำสำราญในวันนี้ ลิงใหญ่ได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า ร้อยสี่สิบสี่ ลิงลวงลิงป่าเพราะเหตุใด เหตุนั้นลิงหนุ่มก็ไม่ควรเชื่อ ถึงลิงแก่เฒ่าก็ไม่ควรเชื่อ อุทุมพระชาดกที่แปดจบ เก้า โกมาริยปุตตะชาดก ว่าด้วยลิงอ้างโกมาริยบุตรเป็นอาจารย์ ดาบทเหล่านั้นเมื่อจะถามลิงได้กล่าวว่า ร้อยสี่สิบห้า เมื่อก่อนเจ้าได้โลดเต้นเล่นขนอง ในสำนักของพวกเราผู้มีปกติเล่นขนอง ลิงเอ๋ยเจ้ามาทำกิริยาของลิงในอาสมของพวกเราอีก พวกเราไม่พอใจปกติของเจ้านั้นเลย ลิงได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวว่า ร้อยสี่สิบหก เพราะฌานอันบริสุทธิ์อย่างยิ่ง ข้าพเจ้าได้สดับมาแล้ว จากสำนักอาจารย์ที่ชื่อโกมาริยบุตรผู้เป็นพหูสูตร บัดนี้ ท่านอย่าได้สำคัญข้าพเจ้าเหมือนเมื่อก่อนเลย ผู้มีอายุ ข้าพเจ้าบำเพ็ญฌานอยู่ ดาบทเหล่านั้นกล่าวว่า ร้อยสี่สิบเจ็ด แม้ถ้าบุคคลจะพึงหว่านพืชลงบนแผ่นหิน และฝนจะพึงตกลงมาก็ตามที พืชนั้นจะพึงงอกขึ้นมาก็หาได้ไม่ เจ้าลิงเอ๋ย จริงอยู่ ฌานอันบริสุทธิ์อย่างยิ่งถึงเจ้าจะได้สดับมาแล้ว เจ้าก็ยังอยู่ห่างไกลภูมิฌานนั้นอยู่ดี โกมาริยปุตตชาดกที่เก้าจบ สิบ วกะชาดก ว่าด้วยหมาใน พระศาสดาตรัสพระคาถาเหล่านี้ว่า ร้อยสี่สิบแปด หมาในมีเนื้อและเลือดเป็นอาหาร มีชีวิตอยู่ได้เพราะฆ่าสัตว์อื่น สมาทานวัตรแล้วเข้าจำอุโบสถ ร้อยสี่สิบเก้า ท้าวสักกะทรงทราบถึงข้อปฏิบัติของหมาในนั้นแล้ว ทรงจำแลงเพศเป็นแพะเข้าไปหา หมานายนั้นต้องการจะดื่มเลือดจึงตะบะแตก โผเข้าไปหาแพะนั้น ทำลายตบะที่ตนได้สมาทานแล้ว หนึ่งร้อยห้าสิบ บุคคลบางคนในโลกนี้ก็เหมือนกัน สมาทานข้อปฏิบัติอย่างเพลา ทำตนกลับกรอกเหมือนหมาในกลับกรอกเพราะแพะเป็นเหตุ วกะชาดกที่สิบจบ กุมภวรรคที่ห้าจบ รวมชาดกที่มีในวรรคนี้คือ หนึ่ง ภัทรคตะ เพทกะชาดก สอง สุปัตตชาดก สาม กายนิพพินทชาดก สี่ ชัมพุขาทกะชาดก ห้า อันตชาดก หก สมุททชาดก เจ็ด กามวิลาปชาดก แปด อุทุมพลชาดก เก้า โกมาริยปุตตชาดก สิบ วกะชาดก รวมวรรคที่มีในนิบาตนี้ คือหนึ่ง สัมกัปปวรรค สอง อุทุมวรรค สาม อุทปานวรรค สี่ อัพพันตรวรรค ห้า กุมภวรรค ติกานิบาต จบ